สวัสดีค่ะ มาคลิปที่สามเลยนะคะ เมื่อกี้ไม่รู้โม้อะไร หมดเวลาก่อนใช่แล้ว มัวแต่โม้อยู่นั่นแหละ <laughs> เรื่องพูดเยอะนะคุณสุ อันนี้คือสีขาวนะคะ สีขาวเทานะคะ มีผืนหนึ่งนะคะ สีขาวเทาเนาะ โอเค นานๆจะขายนางนะตัวนี้นะ ขาวเทานะคะ นางสวยนะคะ สวยแบบไทยๆเลย สวยแบบสาวเหนือนะคะ คนเหนือไม่ขาย คนอีสานขายซะเลย เราก็เหนือเหมือนกันเนาะ เหนือ เราก็เหนืออีสานเนาะ เราก็เหนือเหมือนกัน เหนืออีสานนะคะ นะคะ เวลาอัดผ้ากาวมาพอดีเดี้ยนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คืออ่า ขาวเทานะคะ ตัวนี้คือขาวเทานะคะ โอเค พอดีรถผ่านนะคะ รถเยอะๆวันนี้ช่างเขามาทำงานแล้วนะคะ ดอกไปสนานมาแล้ว นึกว่าจะไม่มาซะ อันนี้ตัวม่วงนะคะ ม่วงตัวนี้หัวน้ำเงินนะคะ นะคะ หัวน้ำเงิน ตัวม่วงนะคะ ม่วงเม็ดมะปรางนะคะ ตัวนี้เขาเรียกม่วงเม็ดมะปรางเนาะ สามผืนแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้มาเทานะคะ เทาแดง เทาหัวแดงตีนแดงนะคะ เทาหัวแดงตัวนี้สวยนะคะ ตัวนี้สวยสวยนะคะ สวย นะคะ สวยสวย สวยแล้วอดทาบไม่ได้ ถ้าบอกว่าสวยต้องทาบให้ชมนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากนะคะ ถ้าใส่กับตัวนี้ยิ่งสวยนะคะ แต่นี้พอดีวันนี้เป็นวันอังคารคุณสุก็เลยต้อง ต้องอะอะไรนะคะ คุณสุก็เลยต้องใส่สีชมพู แต่ถ้าหัวแดงกับขาวอะไรที่แดงๆมันมันจะสวยใช่ไหม แดงเถานะคะ หนูผู้ดีแต่ก็มีสีสัน <laughs> หนูผู้ดีแต่มีสีสันนะ ตัวนี้สวยนะคะ โอเค สองร้อยบาทนะคะ ซื้อคุณสุสองตัวขึ้นไปคุณสุขายร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ผืนร้อยเก้าสิบบาท ไม่ใช่สองผืนร้อยเก้าสิบบาทนะ <laughs> อย่าฟังผิดนะคะ ขาดทุนไม่ขายแต่ได้กำไรนิดหน่อยเอานะคะ คุณสุจะ ซื้อมาเพื่อให้สวยเท่ากันนะคะ สวยเท่ากันสวยเท่ากันกับคุณสุ เราต้องไม่ยอมแก่นะคะ แก่ได้ แก่ได้นะคะ แต่ต้องแก่แบบสวยๆ <laughs> อ่าตัวนี้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทองนะคะ ตัวนี้นะคะ หัวเขาจะเป็นน้ำตาลเข้ม เป็นน้ำตาลนะ ข้างในก็จะเป็นน้ำตาลทองนะคะ โอเค ใครว่าไม่สวยคุณสุว่าสวยอะเนาะ ใส่แล้วไม่เฉยนะ นะคะ ใส่แล้วไม่เฉยนะคะ นี่ก็สวยนะคะ สองร้อยบาทค่ะนะคะ สองผืนร้อย สองผืนขึ้นไปคุณสุขายให้ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เนาะ มีสองผืน โอเค วางล่างแล้วกัน ตัวที่ไม่ได้ผืนนะคะ ตัวนี้คือ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวนี้คือเหลืองค่ะ หัวแดงตีนแดงนะคะ หัวแดงตีนแดงแบบของคุณสุใส่นะคะสุมีผืนหนึ่งตัดไปแล้วนะคะ คุณสุใกล้ตัดมาตัวหนึ่งเดี๋ยวเขารอชมนะคุณสุจะใส่ให้ชมนะคะแล้วอย่ามาบอกว่าเอาเหมือนคุณสุเด้อเวลาคุณสุขายก็รีบเอาเด้อ <laughs> เวลาคุณสุตัดแล้วมาบอกว่าเอาเหมือนคุณสุอย่ามาพูดกันเด้อ ทีนี้ตัวครีมค่ะครีมมัสตาร์ดนะคะ ครีมนุชนะคะครีมนุช ครีมครีมนุชตัวนี้ขายดีมากนะคะ เห็นไหมคะ ครีมนุชนะ แต่เพื่อนเพื่อนก็น่าจะได้ไปเยอะก็เหลืออยู่สองผืนสามผืนนะคะ ครีมนุชนะคะ สองร้อยบาทนะคะสองผืนขึ้นไปนะคะคิดให้แค่ร้อย เก้าสิบบาท <laughs> พอถุงโอ้ยไงร้อยกว่าบาทไปทำไงได้ทอก็ทอเองทอก็ทอไม่ได้หรอกนะคะแค่ตั้งฟืมก็เหนื่อยแล้วนะคะ หาได้มากอก็เหนื่อยแล้วนะคะ โอเคตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคะคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือตัวนี้นะคะเดี๋ยวคุณสุยกให้ดูนะคะ นะคะ นางสวยไหม สวยเนาะ ต้องบอกว่าสวยนางสวย เดี๋ยวค่อยพับนะคะคุณสุมีหน้าที่ พับผ้าถุงกับพลือผ้าถุงนะคะ ตัวนี้ก็เหลืองแดงนะคะ โอเค อ่าตัวนี้สวยดี หัวแดงตีนแดง กะปิเคย สีกะปิสีโบราณสีเท่าๆคนเฒ่าคนแก่แล้วเห็นไหมคะ เนาะ สุไม่ทาบแล้วกันยกเงี้ยนะคะ โอเค สองร้อยบาท ซื้อไปเถอะ ซื้อไปเก็บไว้ <laughs> ใส่ไม่ใส่ค่อยว่ากันตัวนี้คือผืนนี้นะคะนะผืนชมพูบานเย็นหัวหัวดำตีนดำนะคะหัวดำตีนแดง นะแค่ภาพมาแล้วก็ส่งมาให้คุณสุนะคะ ถ้าบอกคุณสุว่าที่คุณสุไลฟ์วันนั้นวันนั้นคุณสุจำบ่ได้แล้วค่ะ จำบ่ได้จริงๆนะคะ ตัวนี้คือแดงคุณสุพูดไปแล้วเนาะตัวแดง แดงนี้ตีนเขานะคะจะสีกะปิเคยนะคะเห็นไหมคะ อ่าเขาดูเก๋ดีนะดูเก๋ดีนะคะ นะรื้อเยอะๆแล้วก็พับไม่ไหวแล้วตอนนี้คุณสุ โอเค อันนี้ สีไผ่ หัวไผ่ตีนไผ่ นะคะหัวไผ่ตีนไผ่ นะคะอันนี้สีเหลืองนะคะเหลืองนกขมิ้นนะเขาเรียกเหลืองนกขมิ้นนะคะเหลืองนกขมิ้น นี่จะผืนหนึ่งมั้งตัวเนี้ย น่าจะผืนหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ เป็นม่วงนะตัวนี้ชมพูอ่อนอันนี้คือม่วง ม่วงคือหัวดำตีนดำนะคะ ใส่กับตัวนี้สุกก็ได้นะคะใส่กับตัวนี้ก็ได้ ใส่กับเสื้อตัวนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าสีขาวสีครีมเราก็ใส่ได้ทุกตัวนะคะโอเค ใส่ได้ทุกตัว จะล้มแล้วค่ะ นะคะ แต่นี้สีแดง สีแดงหัวอิฐตีนอิฐนะ หัวแดงเห็นไหมคะแดงแต่ แดงแดงอีกตัวหนึ่งอ่า หัวดำตีนดำอันนี้แดงหัวส้มตีนส้มนะคะ แล้วก็ดอกกลางๆเขาก็จะสีส้มเห็นไหมคะ เขาก็ดีไซน์โอเคนะคะดีไซน์ออกมาโอเคนะคะ นี่ไง หัวแดงตีนดำ อันนี้ก็ตัวกะปิเห็นไหมคะ สวยนะคุณสุอันนี้ตัวเขียวหัวเป็ดนะคะ เขียวหัวเป็ดนี่ก็คือเขาจะหัวสีชมพูนุช เขียวหัวเป็ดแต่หัวเขาจะเป็นกะปินะคะชมพูกะปิเห็นไหมคะแล้วดอกเขาก็จะเป็นชมพูกะปิ คือเขาเข้มแล้วเขาเอาอ่อน เขาเข้มแล้วก็เอาอ่อนมาตัดไงฮะ นะเขาเข้มแล้วก็เขาเอาอ่อนมาตัดเขาเก๋ของเขาดีนะคะเขาดีไซน์ใช้ได้นะคุณสุว่านะ แต่นี่สีปูนแดงนะคะ สีปูนแดง นะสีเป็นแดงก็ใส่กับตัวนี้ได้ สวยนะคุณสุอยากได้จัง <laughs> อยากตัดทุกสีเลย แต่ออกมาแล้วคุณสุใส่นะแปดปีสิบปียังเหมือนเดิมเดี้ยเลยค่ะคุณสุตัดไปผืนเดียวเองนะคะ รอช่างเดี๋ยวช่างตัดมาให้นะคุณสุจะใส่มาอวดนะคะ อันนี้ก็สีไผ่นะคะเหลืองไผ่นกขมิ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นชมพูเข้มที่คุณสุเปิดให้ดูนะคะตีนดำหัวดำนะคะจะอมม่วงม่วงนะคะชมพูเข้มนะคะสีมัสตาร์ดนะคะ สีชมพูครีมครีมมัสตาร์ดนะคะ เนาะ มีสองผืน แดงหัวดำแดงหัวดำมีเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็สี ม่วง สีม่วงตีนฟ้านะคะ เห็นไหมคะสีม่วงตีนฟ้านะคะ สีเขาก็เยอะอยู่นะเดี๋ยวว่าไม่เยอะนะ ดูเหมือนไม่เยอะแต่เวลานั่นเยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยวคุณสุค่อยพับอีกทีหนึ่งนะจบแล้วค่ะ พูดให้จบแล้วขายของเขาบอกว่าคุณสุขายของน้อยกว่าพูดนะคะ ขายของก็น้อยน้อยกว่าพูดอย่างอื่น พูดราคาไปบางคนไม่รู้ว่าสุขายอะไรได้ขายเปล่าเนี่ย ขาย ขายอยู่นะคะขายแบบเหมือนแบ่งแบ่งกันใช้ ไม่ได้เจตนาขายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเจตนาก็คือ ปุ๊บอัดปุ๊บขายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะสุก็จะพูดคุณสุไปนะคะถ้าใครเปิดใส่ผ้าถุงก็ใส่เข็มกัดนะคะแต่ถ้าไม่ซื้อต่อคุณสุก็ซื้อตามตามเฟซได้นะคะกดเข้าไปว่าเข็มกัดก็จะเด็กเข้ามาแต่ถ้าซื้อผ่านคุณสุก็ขายยี่สิบห้าบาทนะคะสุบวกนิดหน่อย <laughs> บวกห้าบาทคุณสุตัวเฉลี่ยไปนะคะตัวเฉลี่ยกับค่าเสื้อค่าไหมค่าอะไรนะคะโอเคนะคะคุณสุก็หาหาอะไรมาประดับประดอยให้เพื่อนๆดูนะคะคุยกันแบบคนชอบถักดูซิว่างานคุณสุไปถึงไหนนะคะ โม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 แล้วไม่ดูงานตัวเองนะคะโอเคงานคุณสุลายสับปะรดเล็กนะคะสับปะรดเล็ก ก็นะลงตัวแล้วนะคะจะพยายามนะคะจะพยายามให้จบตัววันนี้จะพยายาม <laughs> จะจบไม่จบค่อยว่ากันนะคะนะจบตัวเสร็จแล้วก็เจ็บคอนะคะพรุ่งนี้ค่อยว่าแขนกันเนาะ รอชมแล้วกันนะคะสับปะรดเล็กสับปะรดเล็กคุณสุก็ถักบ่อยนะคะนะสับปะรดเล็กใส่เข้ามาก็สวยนะคะเก๋ดีนะคะมีเพื่อนถามว่าคุณสุมีสอนไหมคุณสุขอรับปากว่าคุณสุจะสอนแล้วกันนะคะจะเริ่มต้นจากจากจากหาคอเลยนะคะเดี๋ยวคุณสุจะอัดสอนนะคะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะคุณสุจะสอนแน่นอนขอสัญญานะคะสัญญาของลายสับปะรดนะ <laughs> โอเคนะคะ ก็คุณสุก็ขอจบอีหวังลงแค่นี้เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนแล้วนะคะคุณสุใส่เสื้อสีชมพูคุณสุต่อชายนะคะต่อชายมาให้เพื่อนๆชมนะสีเหลืองไข่คุณสุก็เอาชายขึ้นมาอันนี้คุณสุก็ต่อลงอ่ะตัวนี้พอดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคนไหนที่สั่งเสื้อถัก แขนกุดที่ถักนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณสุถักให้นะคะโอเคค่ะธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ